บ้างวันนี้มาโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์เลยเป็นที่ใหม่เลย
ใช่ครับผม
ครับผมก็ดีใจครับวันนี้ดีใจที่แบบมาโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์วันนี้ครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอแฟนๆนะครับผมแล้วก็ดีใจแทนทุกคนที่แบบได้มาแล้วมาแบบเจอแบบโรบินสันที่แบบเปิดใหม่แล้วมันสวยมากๆครับผมแบบดีไซน์ใหม่ข้างนอกอะไรเงี้ยคือแค่ขับรถเข้ามาก็คือเห็นเลยว่าแบบโหมันแบบ modern มากๆ
ใช
อืม
แล้วก็แบบ
่
เขาตกแต่งด้วยดอกไม้ได้สวยมากแล้วมันมีหลายๆที่เลย
เขาเน้นเรื่องการออกแบบเนาะ
ใช่
ครับผม
เขาเน้นเรื่องการออกแบบใช่ไหม
ออกแบบใช่
ใช่
และใช่ครับผมจริงๆก็เข้ามา
ดังล่ะเป็นยังไงบ้างมาเห็นแล้ว
first impression ก็คือแบบโหสวยมากเลยก็แบบมีที่แบบเที่ยวถ่ายรูปเล่นอะไรได้เยอะเลยครับผมแล้วก็มีทั้ง rooftop ด้วยมีทั้งแบบ
ใช่
common playground ด้วยครับผมเผื่อใครอยากมาเล่นแบบ skateboard skating หรือว่าแบบ
อ่า
cycling อะไรอย่างงี้ก็ได้ครับผมมาเล่นได้หมดเลยครับผม
เรามีได้เดินชมที่นี่บ้างหรือยังเอ่ย ได้มาเดินชมบ้างหรือยังคะที่มาเนี้ย
อ๋อจริงๆวันนี้คือมาครั้งแรกเลยใช่
มาครั้งแรกเลย
ใช่
ครับผมเพิ่งมีโอกาสมาครั้งแรกวันนี้เลยครับผมจะบอกว่าประทับใจมากครับผมทุกอย่างเลยตอนนี้แบบ
ใช่ไหม
ประทับใจมาก
แล้วแฟนๆมากันเยอะด้วย
ใช่
ๆ <laughs> ใช่ใช่
นะ
ใช่ครับผมดีใจที่เจอทุกคนมากๆเลยครับ
ใช่ใช่
วันนี้มีทั้งเพลงแล้วก็กิจกรรมมาเล่นกับแฟนๆด้วยเป็นยังไงบ้างกิจกรรมวันนี้
ครับผม
ครับ
อืม
ถือว่าจริงๆถือว่าวันนี้แบบเป็นกิจกรรมที่แปลกใหม่มากสำหรับพวกเราทั้งสองคนเพราะว่า
อืม
ไม่เคยเล่นกิจกรรมที่แบบร้องเพลงมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าใช่
ก็วันนี้แบบเล่นกับแฟนๆก็ทุกคนก็มีส่วนร่วมในการเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สนุกมากครับวันนี้
ครับผม
ให้ฝากดีกว่าค่ะฝากโรบินสันไลฟ์สไตล์ที่นี่ที่ใหม่เลย
อืมได้ครับผมก็โรบินสันไลฟ์สไตล์ที่ใหม่นะครับผมที่ราชพฤกษ์นะครับผมก็มีหลายโซนเลยนะครับผมให้เรามาดูให้เรามาเล่นกันครับผมถ่ายรูปก็สวยนะครับผมห้างก็กว้างนะครับจะมี rooftop มี playground อะไรอย่างงี้ก็มาเยอะๆกันนะครับผม
หรือว่าโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์นะครับผมกินช็อปเที่ยวครบจบในที่เดียวครับ
อ่ะฝากถึงผลงานของเราหน่อยล่าสุดที่เพิ่งประกาศไปเลยเนาะ GMM 2023
อ่าครับผม
ซีรีส์ของเราสองคนมีอะไรบ้างนะคะ
ครับผมก็ซีรีส์คู่ครับผมเรื่องที่สองครับผมก็คือ Hidden Agenda ครับผมหรือว่าวาระซ่อนเร้นนะครับผมก็ coming soon นะครับผมก็รอติดตามด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็มีโปรเจกต์นี้ก็คือ Out Sky Project 2 นะครับผมก็พวกเราก็จะเป็นหนึ่งในคู่ในที่แบบอยู่ในโปรเจกต์นี้นะครับก็ยังไงก็เรื่องราวจะเป็นยังไงขอติดตามด้วยครับ
อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่แฟนๆแบบรอมากเลยนะมีคู่เราด้วยยังไงเนี่ย
อืมอ่า
ใช่จริงๆก็ตื่นเต้นนะเพราะว่ามันเป็นแบบโปรเจกต์ที่เหมือนรุ่นพี่เราแบบใน
อ๋อ
ใช
ค่ายก็แบบพี่ออฟพี่กันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เคยแบบ
่
อืม
เคยทำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ทำไว้
ใช่รุ่นแรกใช่
พวกเราก็ถือว่าเป็นรุ่นแบบรุ่น
Our Sky 2
ใช่เป็น รุ่น
Our Sky 2
New Gen New Gen
New Gen นะครับผม
<laughs> New Gen
จะเป็นไงฝากด้วยครับผมแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คืออะไรนะ
ครับผมก็ อ่า
เราเล่นเรื่องอะไรนะ
เขาเล่นเรื่องอะไร
เราไม่ดูอ๋อเรื่องอีกเรื่องนึงคือคนกลางครับผมแต่เรื่องเราจะเป็นยังไงก็ให้ทุกคนติดตามอีกทีครับ
teaser ออกไปนี่คือแบบว่าทุกคนแบบโอ้โหดีใจมากที่เราได้กลับมาเล่นคู่กันอีกเออเป็นยังไงบ้างได้เข้าไปอ่าน
อืม
feedback ไหมแฟนๆตื่นเต้นแค่ไหน
โอ้ไปอ่านอ่านอ่านทุกวันครับผมคือตั้งแต่ยังไม่ประกาศแฟนๆรู้แล้วครับผมว่าเป็นวาระซ่อนเร้นครับผมก็เก่งมากเลยนะครับทุกคนใช่
อ่าอ่า
ตกใจอยู่นะเอาจริงตอนแรกเออ
ใช่ครับ
แต่เราก็ยังมามาดเข้มๆเหมือนเดิมใช่ไหมจู
มาดเข้มเข้มไหมอันนี้จริงๆมันไม่เหมือน คาบขึ้นกับโจก็คือค่อนข้างแตกต่างครับผมถ้าเป็นคาบขึ้นจะมีความแบบอึนๆซึนๆไม่รู้โลกไม่ทันโลกอะไรเงี้ยส่วนมากคนก็จะชอบด่ากันว่าแบบเออ ไอคาบขึ้นเนี่ยแบบโหมันแบบ โง่จริงๆเลยอย่างนี้
เออ
อืม
ก็จะชอบโดนด่าแต่ผมว่า
แล้วโจ๊กล่ะ
ตัวโจ๊กจะเป็นตัวที่ ลุกหนักลุกแรงครับผมหมายถึงแบบ จะ เข้าไปจีบ
เออก็คือ
อืม
มาก
เป็นจุงเลย
ก็คือเหมือนจุงเลยครับ
ฮะ ผมเหรอ
เออ
<laughs>
ไม่แน่ใจเหมือนกันจะเป็นยังไงติดตามเลย
อ่าแล้วดังล่ะคะเป็นยังไงกับเรื่องนี้
ครับผมโซ่นะครับตัวละครโซ่จริงๆก็ เหมือนเป็นตัวละครที่โตขึ้นมาจากดาวเหนือครับผมใช่จริงๆดาวเหนือก็จะเป็น feel แบบเด็กน้อยน่ารักครับผมแต่ว่าตอนไอ้ตัวละครโซ่เนี่ยก็จะ เหมือนมีแบบ background ของเขาครับผมก็คืออยากจะจีบผู้หญิงอะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาก็ เอ๊ะแบบจีบยังไงดีก็เลยขอความคำปรึกษาจากโจ๊ก
อ่า
ซึ่งโจ๊กก็จะให้ผิดให้ถูกก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่เราก็ซื่อเราก็เชื่อหมดครับผม
ตัวละครซื่อเป็นตัวละครซื่อๆครับผมเป็นคนแบบ
ใช่ ตัวละครซื่อ
เหมือนเด็กหลอกง่ายครับ
ๆใช่
เออก็เหมือนชีวิตจริงอีกเหรอ
ครับผมเหมือนชีวิตจริงเลยครับผม
โอ้โหหลอกง่ายวะเราอะ
อ่า อ่า
<laughs> ครับหลอกได้ครับ
ฮะ โอเค
อ่าเดี๋ยวแฟนเราติดตามปีหน้าได้ดูใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมปีหน้าได้ดูแน่นอนครับ
แล้วได้ข่าวว่าเดี๋ยวเราจะมีแบบว่าแฟนมีตต่างประเทศใช่ไหมคะมีที่ไหนบ้างนะ
อืม
ตอนนี้มี ที่ใกล้ๆเลยคือ3 ธันวานี้ครับก็คือที่กัมพูชาครับผม
ใช่
แล้วก็อีกทีนึงก็คือเวียดนามเดือนหน้า
ที่กัมพูชานี่ได้ข่าวว่าคือแบบว่าแบบขายบัตรหมดไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเตรียมเราเตรียม
อ๋อใช่ครับ
ครับผมใช่
ใช่ไหม
ผมใช่ใช่
เออ เป็นยังไงบ้างเราเตรียมพร้อมที่ไปเจอแฟนๆยังไงบ้างเอ่ย
ครับผมเท่าที่ได้ยินมาก็บัตรขายหมดภายใน 15 นาทีครับผม
อืม 15 นาทีใช่ 15นาที
ใช่ครับผมก็จริงๆก็ตกใจแอบตกใจเหมือนกันว่าเราแบบมีแฟนคลับที่กัมพูชาเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ อืม
เขาบอกว่า เขาบอกว่าแบบมีคนกดบัตรพร้อมกันประมาณหมื่นกว่าคน
อืม
ใช่แล้วแบบเหมือนเว็บเขาล่มไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
นี่คือตัวจริงในการส่องโซเชียล
ครับ
ใช่ใช่ผมใช่ส่องเก่งมากอะ
จุงนี่คือตัวจริงในการส่องโซเชียลใช่ไหม
มีคนส่งมาให้ครับมีคนส่งมาให้
เอ้ย
ใช่
เออแต่ก็ถือว่าแบบเป็นแฟนมิตต่างประเทศครั้งแรกของเราถูกป่ะ
ใช่ครับผมใช่ครั้งแรกเลยครับผมคือตื่นเต้นมากๆตอนเนี้ยคือแบบเดี๋ยวต้องไปเรียนภาษาเขาด้วย
feedback ดีมากเราเตรียมอะไรจะไปเจอแฟนๆบ้างคะ การเตรียมพร้อมถึงไหนแล้ว
อ๋อ
เพราะมันใกล้แล้วเนาะ
อ๋อใกล้มากๆแล้วฮะเตรียมพร้อม เราเตรียมยังไง <laughs> พร้อมอยู่แล้ว
เราพร้อมอยู่แล้ว เราพร้อมอยู่แล้วเออ
<laughs> เย้
อะไรพร้อมอะไรบ้างอะไรที่พร้อมอ่ะ
ทั้ง ทั้งกายทั้งใจครับผมตอนนี้พร้อมที่จะไปเจอแฟนๆที่
ครับผมพร้อม
แล้วโชว์
พร้อมไป
กัมพูชา
เชออะไรพวกนี้ล่ะ
มอบความรัก
อืม
แล้วก็รับความรักจากทุกคนครับผม
อืม แล้วเรามีโชว์พิเศษอะไรไหมเป็นแบบว่าแฟนมีตต่างประเทศครั้งแรกเลยนะทุกคนต้องรอแล้วอะแบบ
อืม โห
นับวันรอ
ครับผม จะเป็นยังไงอยากให้ทุกคนแบบไปติดตามดีกว่าแล้วก็ไปเจอกันที่นู่นเลยก็ได้
และอีกที่หนึ่งที่ไหนนะคะ
ใช่
ครั้งที่สอง
เวียด เวียดนามใช่ไหมเวียดนามใช่ปะใช่ปะใช่ไหม
เวียดนาม ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ไหมจะทำได้งั้นดิไม่แน่ใจเหมือนกัน
ถูกต้อง
<laughs> ใช่ใช่
เออ
แกไม่ชัวร์ประกาศเหมือนกัน
เออครับที่เวียดนามครับผมแต่ตอนนี้ยัง ของเวียดนามตอนนี้ยังไม่เริ่มครับผม
ยังไม่
ใช่ใช่
ได้ประกาศ
ใช่
ยังไม่ได้ plan อะไรไว้ครับ
ยังไม่ได้มีแผนอะไร
อ่าฮะ
ตอนนี้แบบเอาที่มันใกล้สุดก็คือกัมพูชา
โอเคอ่ะได้งั้นฝากเลยค่ะฝากให้แฟนๆติดตามคู่เราสองคนแล้วก็ผลงานของเราด้วยค่ะ
yes อ่า ครับผมก็ฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับซีรีส์ที่จะมาใหม่ก็คือวาระซ่อนเร้นนะครับเรื่องนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมจะได้เจอโจ๊กโซ่นะครับผม
ครับผม
แล้วคริสต์มาสปีใหม่นี้เรามีได้เจอแฟนๆไหมคะมีต้องให้แฟนๆเตรียมตัวมา
มา
Merry Christmas เราว่า
อืมคริสต์มาสปีใหม่เหรอ
จริงๆก็ต้องดูตารางครับ ถ้าว่างนะครับก็อาจจะไปเที่ยวกันสองคนก็ได้แต่ถ้าไม่ว่างก็ดีครับผม
เออ
จะได้อยู่
<laughs> จะได้ทำงาน
จะได้ทำงานแล้วก็จะได้เจอทุกคนด้วยครับ
ตกลงอยากว่างหรืออยากไม่ว่าง
อย่า
อยากอะไรอยากจะไปกันแค่สองคนหรืออยากจะมาเจอแฟนๆ
จริงๆมันก็ดีทั้งคู่แหละจริงๆแล้วมันก็ดีทั้งคู่
เออดีทั้งคู่แต่จริงๆ
มาเจอแฟนก็ได้อยู่ด้วยกันอยู่ดี
ครับเจอแฟนใช่เจอแฟนก็ได้อยู่ด้วยกันครับผมเราได้อยู่กับทุกคนด้วย
ใช่ ก็แบบมาอยู่ด้วยกันทั้งปีแล้วปีใหม่ก็อยู่ด้วยกันก็ได้
ใช่อย่าเพิ่งไปไหนนะ
อ่า
โอเค โอเคเนาะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ